สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีสิงห์และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ ธุรกิจการงานของชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับ ใบที่หนึ่งเรามาดูในเรื่องของตัวคุณก่อนนะ ตัวชาวราศีสิงห์เองแหละ ตอนนี้เป็นอย่างไร ตอนนี้เป็น ราชินีไม้ ราชินีไม้คืออะไร ให้ความสำคัญกับงานมากกว่าสิ่งอื่น ราชินีไม้นะ ให้ความสำคัญกับงานมากกว่าสิ่งอื่น แล้วก็เข้าใจในความต้องการของตัวเอง ตอนนี้ตัวคุณรู้แล้วว่าคุณต้องการอะไร ต้องการทำอะไร มีเป้าหมายที่ชัดเจน และตอนนี้ตัวคุณกำลังนั่งรอคอยความสำเร็จ แต่การนั่งรอคอยสำเร็จไม่ใช่ว่านั่งอยู่เฉยๆนะ คุณยังคงดำเนินการทำตามแผนที่คุณวางไว้ เพราะตัวคุณรู้ว่าทิศทางเป้าหมายอนาคตเป็นอย่างไร ราศีสิงห์คุณตอนนี้นะ บางคนบางท่านชัดเจนแล้วว่าจะมุ่งไปทางไหน จะไปทำอะไร นี่คือความมุ่งมั่นตั้งใจของชาวราศีสิงห์ ราชินีไม้ คุณภาพของใบนี้ค่อนข้างจะแน่นอนและชัดเจนในเรื่องของความมุ่งมั่นตั้งใจ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของสภาพแวดล้อมว่าเอื้ออำนวย ต่อราต่อชาวราศีสิงห์ไหม เอื้ออำนวยให้การทำงานไหม หรือเอื้ออำนวยต่อการทำธุรกิจไหม Strength Strength คืออะไร ทำการใหญ่ใจต้องนิ่งใช่ไหม Strength คือการเข้าไปควบคุม เข้าไปดูแล เป็นการแสดงออกอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นสภาพแวดล้อมตอนนี้นะ ค่อนข้างจะเป็นสิงโตที่น่ากลัว แต่คุณก็กล้าลงไปที่จะไปเล่น กล้าที่ลงไปที่จะจับ พลังในตัวเรา พลังในตัวคุณ คุณเชื่อว่าทำได้ ตอนนี้สภาพแวดล้อมทั้งหมดเหมือนเป็นสิงโตที่น่ากลัว แต่คุณเองก็ สามารถที่จะ กล้าลงมือทำ ทำในสิ่งที่คุณตั้งใจ ทำตามที่คุณวางแผนไว้ บรรยากาศรอบตัวตอนนี้นะ ผมมองว่า คุณเองสามารถควบคุมได้อยู่ จัดการได้อยู่ เข้าใจ รู้และเข้าใจวิธีการว่า จะทำอย่างไร ให้งานของคุณ ให้ธุรกิจของคุณ กลับมาดี กลับมาส่งผลดีให้กับคุณ ตอนนี้คุณเข้าใจแล้วนะ สภาพแวดล้อมค่อนข้างจะ ดีสำหรับคุณ อ่า ผู้หญิงที่เล่นกับสิงโต นั่นหมายถึงการที่คุณ ได้ลงมือ ทำอย่างจริงจัง และบ่งบอกให้คนอื่นรับรู้ว่าฉันทำสิ่งนี้อยู่ ทุกคนก็จะรู้แล้วสภาพแวดล้อมทุกคนสังคมรู้ว่าคุณทำอะไร รู้ว่าคุณมีความสามารถพิเศษอะไร และรู้ว่าคุณเองทำอะไรได้บ้าง คนเขารู้หมดแล้วว่าคุณเก่งด้านนี้มีความเชี่ยวชาญด้านนี้ ทำอะไรได้ทำอะไรสำเร็จ สภาพแวดล้อมมองเห็นคุณแล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนรู้แล้วว่าคุณทำอะไรเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ ทุกคนรู้เห็นและเข้าใจในความเป็นตัวคุณ เรามาดูในเรื่องของบริวาร เครื่องมือเครื่องใช้ลูกน้องลูกจ้างดูซิเป็นยังไง ตำแหน่งนี้ขึ้นเป็นราชินีดาบ ราชินีดาบคืออะไร ควบคุมได้ คอนโทรลได้เป็นไปตามที่เราต้องการ ราชินีดาบ เราสั่งงานได้เราควบคุมได้ นะเพราะฉะนั้นลูกน้องลูกจ้างเพื่อนร่วมงานค่อนข้างจะเชื่อฟัง ใช้คำว่าเชื่อฟังได้ไหม อ่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรเราต้องแสดงความชัดเจนให้เขาเห็นแสดงความชัดเจนให้เขารู้ ดาบที่อยู่ในมือ คืออุปกรณ์เครื่องมือที่คุณใช้ในการหาหาเงิน พร้อม เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์พร้อมเพรียง พร้อมที่จะช่วยในการทำงานทำธุรกิจ ลูกน้องลูกจ้างเพื่อนร่วมงานค่อนข้างจะฟังคุณ ค่อนข้างจะเชื่อคุณ เห็นดีเห็นงามด้วย เพราะว่าอะไร ราชินีดาบคุณพูดอะไรเขาก็ต้องฟังใช่ไหม มันมีในเรื่องของอำนาจมีเรื่องของบารมี อ่าเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องของสติปัญญาด้วยแหละว่าทุกคนเขาเชื่อว่าคุณสามารถนำพาพวกเขาไปได้ นำพาให้ธุรกิจไปได้เขาก็เลย พร้อมที่จะ ลงมือทำอย่างที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นลูกน้องบริวารเครื่องมือเครื่องใช้อยู่ในอานัตอยู่ในภายใต้การควบการควบคุมของคุณอย่างดี อย่างดีเยี่ยม เพื่อนร่วมงานเองบางทีเขาก็ฟังคุณนะไม่ได้ขัดขืนไม่อะไร อ่าแต่บางครั้ง ผมมองอีกด้านหนึ่งเขาอาจจะมองคุณว่าดุ มองคุณว่าเฮี้ยบมาก อันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งในตำแหน่งนี้นะเพื่อนร่วมงานอาจจะมองว่าคุณจริงจังมากไปหรือเปล่า ดุไปหรือเปล่าลูกน้องอาจจะมองว่าโหเจ้านายคนนี้ทำไมดุจังอย่างเงี้ยมันจะมีผลข้างเคียงถ้าเราจริงจังเลยมาก เราแบบราศีสิงห์เข้าใจนะเวลาทำอะไรแล้วทำอย่างจริงจังทำเป็นเล่นไม่ได้ ทำเป็นสนุกสนุกไม่ได้ถึงเวลาจริงจังต้องจริงจังแต่ลูกน้องเพื่อนร่วมงานกลับทำเป็นเล่นๆอย่างเงี้ย บางครั้งเขาก็โดนคุณดุ อ่าบางครั้งเขาก็มองคุณซีเรียสมากเกินไปจริงจังมากเกินไปอันเนี้ยคุณต้องมา ปรับ ให้มัน balance ให้มันสมดุลแต่อย่างว่านะ อะไรที่ควรจริงจังก็ควรจริงจัง อ่า ต่อไปเรามาดูในเรื่องของ ลูกค้า คู่สัญญาผู้สนับสนุนผู้อุปถัมภ์เป็นอย่างไร หกไม้ หกไม้คืออะไร หกไม้คือเรื่องของความสำเร็จ หกไม้เป็นเรื่องของข่าวดีเพราะฉะนั้น ลูกค้าคู่สัญญาผู้สนับผู้สนับสนุนและผู้อุปถัมภ์ ให้การยอมรับคุณให้การตอบรับคุณเป็นอย่างดี มีความสำเร็จไปเจรจาต่อรองไปพูดคุย ถือว่ามีความสำเร็จกลับมา ลูกค้า happy กับสิ่งที่คุณทำลูกค้ามีความสุขในผลิตภัณฑ์ของคุณลูกค้าชื่นชอบในแบรนด์ของคุณ นะ คุณทำให้ลูกค้า ยอมที่จะจ่ายเงิน เพราะแบรนด์สินค้าเพราะสินค้าของคุณได้ ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งของคุณนะครับราศีสิงห์ โอเคต่อไปเรามาดูว่า มีโชคดีกับเขาได้บ้างไหมในการทำงานในการทำธุรกิจในครั้งเนี้ย มีโชคดีกับเขาบ้างไหม โชคดีมาจากแดนไกล โชคดีมาจากต่างชาติ ถ้าคุณอยากจะโชคดี หกดาบ คุณต้องทำงานอย่าง ใจเย็นๆรอบคอบ ละเอียดประณีต สิ่งหนึ่งที่คุณอยากจะมีโชคคือคุณต้องทำงานอย่างเต็มที่ แล้วจะมีโชค สองโชคของคุณอยู่ต่างถิ่นแดนไกลถ้าคุณ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์มต่างชาติงานต่างชาติคนทั่วโลกคนที่อยู่แดนไกล อันนี้คุณให้โชคมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไกลด้วยนะ บางคนบางท่านไปติดต่องานต่างประเทศอันนี้ก็จะมีโชคกลับมา บางคนบางท่านไม่ได้ไปไหนอยู่อยู่ทำงานอยู่กับบ้านสื่อโซเชียลมีเดียจะให้โชคสำหรับคุณ หกดาบคืออะไร หกดาบในความหมายคือไปไหนไปด้วยกัน ไปที่อื่นดีกว่าอยู่ตรงนี้ แสดงว่าถ้าคุณมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายตัวคุณเอง อย่าอยู่ที่เดิมๆอย่าอยู่ที่ซ้ำๆอาจจะต้องออกไปคุยกับลูกค้าออกไปข้างนอกออกไป รับพลัง จากสถานที่อื่นๆอันนี้คุณจะมีโชคลาภ บางครั้งเราเราสามารถมองได้ว่าราศีสิงห์มีโชคจากการเดินทาง นั่นเอง ภาพรวมสรุปแล้ว ราศีสิงห์ ธุรกิจการงานเป็นยังไงภาพรวม ทำการใหญ่ใจต้องนิ่งนะครับอัศวินเหรียญ ทำให้เต็มที่แล้วจะได้ จริงจังทุ่มเทในการหาเงิน มีแผนมีเป้าหมาย ทำวิจัยก่อนการลงทุนเพราะฉะนั้นภาพรวมของชาวราศีสิงห์คิดอย่างรอบคอบทำการบ้านมาอย่างดี มีแผนมีเป้าหมายชัดเจนในการทำงานในการลงทุนเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงของการวางแผนที่จะเติบโตไปต่อของชาวราศีสิงห์ทำยังไงให้เงินในมืองอกงามทำยังไงให้ความรู้ความเข้าใจที่เรามีสร้างเงินผลิตเงินได้ให้กับตัวเรา เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นช่วงของการคิดและวางแผน คนอื่นเขาอาจจะมองว่าเรานิ่งๆมองว่าเราเฉยๆแต่ลึกๆในใจในสมองแล้วเราคิดอยู่ตลอดเวลาเราพร้อมที่จะ ทำงานตลอดเวลาแต่ตอนนี้อยู่ในช่วงของการเล็ง การวางแผนการมองการไกล โอเคนะครับจบแล้วนะจับชาวราศีสิงห์ขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจมีความกล้ามีความเด็ดเดี่ยว แผนที่คุณวางไว้วางไว้ผมเชื่อว่าจะส่งผลสำเร็จกับคุณในอนาคตแน่นอน จบแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้กับชาวราศีสิงห์คือในเรื่องของบุคลิก คุณอาจจะดูโหดดูเหี้ยม ดูดุ อาจจะเป็นภาพลักษณ์ที่ดูแล้วมีความน่าเชื่อถือแต่คนร่วมงาน ลูกค้าอาจจะมองว่าคุณดูจริงจังมากเกินไปอันนี้ก็ต้องปรับในเรื่องของบุคลิก เพราะว่าการทำงานกับคนหมู่มาก การจริงจังการตั้งใจเป็นสิ่งดี แต่ก็ไม่อยากมีใครร่วมงานกับคนที่ดูดุคนที่ดูไม่ดูแล้วไม่ friendly เพราะฉะนั้นราศีสิงห์อาจจะต้องมีปรับลดอากัปกิริยาอาการตรงนี้ลงมาบ้างทำยังไงให้มันมีความกระชับมิตรแน่นแฟ้นดูเป็นบุคลิกของคนใจดี ภาพลักษณ์ดูแล้วนุ่มนวลดูแล้วมีความสุขอ่าเนี่ยต้องปรับปรับอย่างด่วนเลยนะราศีสิงห์จบแล้วนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ